100 เมตรที่พักแล้วโยมเขาจัดอาหารไว้ให้คนติดตาม100 เมตร 100 เมตร ข้างหน้าเนี่ยครับตรงนั้นเดี๋ยวมีข้าวกล่องด้วยเอาไว้
พี่ตำรวจเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงตาด้วยกันหลวงตาท่าน มีคนถวายของข้าวมาก็ท่านใช้ ให้ทานพวกเราเราก็กินข้าวได้บุญ
ยกเลยครับผมยกเลยครับ
ยกสองมือครับสองมือ ยกสองมือครับยกครับประเคนก่อนประเคน ประเคนก่อนครับสองมือยกจับสองมือเลยครับ เอานมให้เอานมให้คนพิการนะครับ พี่อาร์ตเดี๋ยวเรา ตามเข้ามาตรงที่
เดี๋ยวพี่บังบอก
หลวงตาเข้าแล้วได้ รถจอดไม่ต้องดับเครื่องนะพี่ดับไฟเฉย โอ้น้ำซุปข้าวไก่อ๋อน้ำข้าวมันไก่
ให้ผู้ติดตาม
นี่ไหม อุ้ยคนแก่นี่โอ้ยนั่งรถเข็นมาเนี่ยท่านก็ป่วยด้วยเนาะ
ให้ยายไปกินที่บ้าน
นม โอ้หลวงตาให้เอาไปกินที่บ้านเลย บอกอุ้ยอุ้ยเขาได้ยินไหมบอกพี่บอกอุ้ยหน่อย
หลวงตาให้นะครับแม่
เออ
หลวงตาเอาเด้อ
หลวงตาฮือแม่น่ะ เอานมเพิ่มไปอีกนั่นละ สวัสดีทุกท่านนะฮะทั้ง 1,464 คนนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยนะฮะขอให้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิว นะครับเพจที่นี่ เชียงของ ที่นี่ เชียงไฮ้นะครับเป็นข่าวโอ้และอีกหลายๆเพจที่ แชร์สัญญาณไปนะครับ ก็เรานำเสนอกัน ฟรีๆนะครับนำลิงก์ไป ได้เลยนะฮะไม่คิดค่าใช้จ่ายอย่างใดนะครับขอเพียงให้ท่านเนี่ยได้เผยแผ่ ศาสนานะครับแล้วก็ให้เห็น นะครับความคืบหน้านะครับในการออกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับว่า ถึงไหนยังไงกันแล้วนะครับแล้วก็เห็นภาพ ความงดงามของศาสนาพุทธเรานะครับ นี่ก็อยู่บ้านสันต้นม่วง ยังอยู่สันต้นม่วงอยู่เนาะ
เอาไปครับจับนี่อย่างได้ปัจจัยไม่เอา
ปัจจัยห้ามนะครับไม่ได้นะครับปัจจัย
อันนี้อะไรเนี่ยนะ
หลวงตาท่านไม่เหยียบนะครับไม่เหยียบแล้วก็ไม่รับท่านไม่รับปัจจัยครับท่านธุดงค์
จับ
ก็มีโอ้หลายคนนะฮะเลื่อมใส ศรัทธานะครับพนมมือเลยครับพี่ สาธุครับสาธุ ท่านจาริกธุดงค์เนี่ยท่านไม่รับ ปัจจัยนะครับแล้วก็ ไม่นั่งรถ ไม่ใส่รองเท้านะครับ แต่ว่านะครับหลายๆท่านเนี่ยก็เลื่อมใสเนาะในพระพุทธศาสนาอยากจะร่วมทำบุญถวายปัจจัยผมก็เข้าใจนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าหลวงตาท่านไม่รับท่านตัดแล้วซึ่งกิเลสนะครับ ไม่อยากได้อยากมีไม่อะไรเลยเดี๋ยวผมจะลงรูปกุฏิท่านนะกุฏิท่านที่ วัดพระธาตุ ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับที่ท่านอยู่เนี่ย กุฏิท่านเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรเลยนะเป็นกุฏิไม้มุงหลังคาจาก นะครับยกพื้นสูงจากเมตรสักศอกหนึ่ง ท่านก็ไม่มีอะไรเลยของใช้
เลย ตรงนี้หลวงตาเห็นเสาแล้ว ประมาณกี่กิโลตรงนั้นอ่ะ เห็นเสาไหม นั่นน่ะเลยไปหน่อยนึง
ก็เดี๋ยวจะนิมนต์ให้ หลวงตาเนี่ยนะครับพักนะครับบริเวณข้างหน้า
ข้างหน้าหลานผมอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ก็เดี๋ยวแวะให้ลูกศิษย์ทานข้าวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไอ้ พี่สุริยาอยู่ข้างหน้าแล้วกับพี่นันนะ
ครับครับ
เดี๋ยวเห็นพี่นันมารับก็แม่นละ
ครับครับ
ใช่เลย
นี่ก็เป็นเจ้าที่ตำรวจจากสภ.ดอยหลวงนะฮะมาอำนวยความสะดวกก็ร่วมเดินกันด้วยตั้งแต่เข้าเขตพื้นที่บริเวณศาลเจ้าพ่อ กิ่วหกนะฮะ นี่ก็เดินด้วยนะไม่ใช่ขึ้นรถนะเจ้าที่ตำรวจก็มาเดินอยู่นะครับโบกรถเลยนะฮะ นี่ก็เป็น เจ้าที่ที่ เลื่อมใสในพุทธศาสนานะครับอ๋อไม่นั่งรถนะ มาร่วมเดินด้วยนะครับโอ้โหต้องขอชื่นชมนะฮะ รวมถึงฝ่ายปกครองต่างๆต้องบอกว่าตั้งแต่เข้าเขตอำเภอดอยหลวงมาเนี่ย ประชาชนนะครับต่างๆรวมถึงหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ให้ความเลื่อมใสศรัทธานะครับในพระพุทธศาสนา สอบถามกันมาทาง inbox นะฮะแทบจะแตกเลย โทรศัพท์กันมานี่โอ้โหปลื้มใจยิ่งนักนะฮะ สอบถามกันตลอดนะครับว่าถึงไหนกันแล้ว นะฮะหลวงตาท่านพักที่ไหน เป็นคำถามยอดฮิตนะครับที่ผมก็ตอบทุกคนนะ แล้วก็ดีใจนะที่มีคนโทรมาถามนะครับ เพราะว่านั่น หมายถึงว่าศาสนาพุทธเราเนี่ย ยังคงไม่เสื่อมถอยไปไหนนะครับ ท่านในอำเภอเชียงของ นะครับ อำเภอเชียงแสนนะครับแล้วก็รวมถึงท่านในอำเภอดอยหลวงนะครับ ก็ สอบถามมาตลอดนะฮะ ให้เจ้าหน้าที่โทรสอบถามกันมานะครับตลอดเลยนะครับ ท่านก็รอกราบไหว้กันอยู่นะครับรวมถึงเจ้าที่ ประชาชนชาวบ้านต่างๆนะครับที่เมื่อสักครู่ผมโทร ผมไม่ได้โทรผมคุยกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยแจ้งว่า ประชาชนเนี่ยโทรไปสอบถามที่สภ.ดอยหลวง นะครับมาตลอด3 วันที่ผ่านมานะครับถึงเส้นทาง ที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยจะเดินธุดงค์ จนเจ้าที่ตำรวจเนี่ยต้องโทรมานะครับแล้วก็มาสอบถามผม แล้วก็มาสักครู่นี้ก็มีการพูดคุยกัน ซึ่งก็ต้องรอให้ ครบกำหนดเวลานะครับว่า ในช่วงเวลาสัก 14.00 น.เนี่ยหลวงตาบุญชื่นเนี่ยจะเดินธุดงค์ไป ถึงบริเวณไหนนะครับแล้วจะ นิมนต์ให้จำวัดไหนนะครับ เราไม่ได้นับกิโลนะครับแต่เรานับเวลา นะครับท่านออก เดินธุดงค์ตั้งแต่ 7:15 น.นะครับโดยประมาณของทุกวัน ส่วนท่านตื่นเนี่ยตี 1 กว่าตี 2ไม่เกินนี้นะครับตี 1ถึงตี 2เนี่ยท่านตื่นแล้ว เมื่อเช้านี้ผมมาตรวจวัดความดันนะครับ ตรวจวัดชีพจร ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ก็ปกติดีทุกอย่างนะครับสุขภาพแข็งแรง ก็ถามหลวงตาว่าหลวงตาตื่นตอนกี่โมงหลวงตาบอกว่าตี 1 กว่าครับ สาธุครับสาธุโอ้อนุโมทนาบุญด้วยครับกับทุกท่านที่นำสิ่งของมาถวายนะครับ โอ้โหยิ่งใหญ่มากนะฮะ อ้าวนมขนมเก็บ
อันไหนที่ยกได้ยกขึ้นเลยครับ ไหนที่ยกได้ยกขึ้น
ท่านตื่นเช้าทุกวันนะฮะท่านตื่นเนี่ยตี 1ตี 2ท่านตื่นละนะครับแล้วก็ทำวัดนะครับทำกิจของสงฆ์นะครับ รอ รับอรุณ เสร็จแล้วก็นั่งรอโปรดญาติโยมนะครับให้ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยนะครับเข้ามา กราบไหว้นะครับสนทนาธรรมได้ตั้งแต่ช่วงเวลาตี 4เป็นต้นไปนะครับ ตี 4เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยตี 3มานั่งรอแล้วนะครับทุกที่เลยนะครับ ทุกวัดที่ไปจำวัดนะฮะซึ่งผมเนี่ย ติดตามไปด้วยเนี่ยนะครับ เอานมให้เด็กน้อยนมหลวงตาให้เอานมให้เด็กนั่นแหละให้ขนมไปด้วยเลย ก็จะมีคนเนี่ยมานั่งรอกันตั้งแต่ ตี 3กว่าเนี่ยมาแล้ว นะครับ ผมตั้งปลุกตี 4อาบน้ำไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ตื่นตี 4เนี่ยรถมากันแล้วมานั่งรอกันแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกวัดนะฮะ ต้องบอกเลยว่า เป็นมิติใหม่จริงๆนะครับที่ผมก็ไม่เคยพบเห็นเหมือนกันนะฮะ อีกไม่ ไกลแล้วนะครับก็จะ น่าจะสัก1 กิโลเมตรนะฮะ จะนิมนต์ หลวงตาให้ พักเท้านะครับเพื่อฉันน้ำ แล้วก็ ให้ลูกศิษย์นะครับที่ติดตามอยู่เนี่ยได้พักทานข้าวทานน้ำกันนะครับ สักประมาณ20 นาทีนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อ ก็พี่น้องชาวอำเภอดอยหลวงนะครับ หลายๆตำบลที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยโอ้โหรอกันอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมก็ทราบแล้วนะครับ ดอกไม้เอาไปไหมครับถ้าไม่เอาไปก็ให้เจ้าที่เอาไปไว้หน้ารถนะครับ สองมือจ้า จับข้างล่างด้วยแม่จับข้างล่างด้วยสิข้างล่าง สาธุ สำหรับเส้นทางเนี่ยนะครับหลายคนก็ inbox มาสอบถามภายในเพจทั่วไทยนิวรวมถึงโทรศัพท์มาสอบถามผม ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าให้รอเวลานะครับ ให้รอเวลา ในช่วงค่ำนะครับ ว่าจะกำหนดเส้นทางไหนนะครับให้ท่านออกธุดงค์ ซึ่งวันนี้ก็แน่นอนนะครับเรา มุ่งหน้าอำเภอดอยหลวงนะครับ ตอนนี้เข้าเขตแล้ว ก็คงจะต้อง พิจารณาหาที่จำวัดนะครับแล้วก็นิมนต์หลวงตาให้จำวัด อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงบ่ายนะครับ อาจจะช่วงเวลาประมาณ 14.00 น.นะครับคณะลูกศิษย์เนี่ย ก็จะมีการ ดูเวลานะครับ ส่วนเส้นทางนะครับที่จะเดินต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอให้ หลังทำวัดเย็นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็จะมาแจ้งผ่านทางเพจทั่วธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอยู่นะครับช่วยนะครับประชาสัมพันธ์นะฮะ อย่าคิดเองนะครับว่าหลวงตาจะไปเส้นทางนั้นเส้นทางนี้นะครับแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook นะฮะ หรือแฟนเพจต่างๆนะครับ
โบ อีก100 เมตรที่พักแล้วโยมเขาจัดอาหารไว้ให้คนติดตาม100 เมตร100 เมตร ข้างหน้าเนี่ยครับตรงนั้นเดี๋ยวมีข้าวกล่องด้วยเขาไว้
พี่ตำรวจเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงตาด้วยกันหลวงตาท่าน มีคนถวายของข้าวมาก็ท่านใช้ ให้ทานพวกเราเราก็กินข้าวได้บุญ
ยกเลยครับผมยกเลยครับ
ยกสองมือครับสองมือ ยกสองมือครับยกครับประเคนก่อนประเคน ประเคนก่อนครับสองมือยกจับสองมือเลยครับ เอานมให้เอานมให้คนพิการนะครับ พี่อาร์ตเดี๋ยวเรา ตามเข้ามาตรงที่
เดี๋ยวพี่บางบอก
หลวงตาเข้าแล้วได้ รถจอดไม่ต้องดับเครื่องนะพี่ดับไฟเฉย โอ้น้ำซุปข้าวไก่อ๋อน้ำข้าวมันไก่
ให้ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามครับ
อ้าวรับไว้อ้าวยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลยยกข้าวมาเลย ยกมาเลย
จับไว้จับไว้ก่อนได้อย่าเพิ่งปล่อยเด้อ ตาข้าแล้ว
แม่เอาน้ำมงคลเก็บไว้เลย 3-4 ขวดดึงเก็บไว้เลยน้ำรับประเคนแล้วอ้าวเอาเป็นน้ำมงคลเลย โอ้ ครับก็นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับตรงนี้บ้านอะไรครับเนี่ย บ้านแม่บง บ้านแม่บงนะครับหมู่ที่เท่าไหร่ครับ หมู่7นะครับ หมู่7นะครับหมู่7บ้านแม่บงนะฮะ เดี๋ยวท่านพักตรงนี้ก่อนครับ พักเท้าแล้วก็ให้ลูกศิษย์ทานข้าวกันตรงนี้ครับ เราเดินมาคอยข้างหน้าก่อนนะฮะ ก็อยู่ที่ หมู่ที่7บ้านแม่บงนะครับ อู่ช่างป้อมใช่ไหมฮะ ขอฝั่งตรงข้ามกับอู่ช่างป้อมนะฮะหรือว่าอู่เจริญการช่าง ก็นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวกำลังมา เอาคันเหลืองมาจอดคันนี้ตรงนี้คันเดียวคันที่เหลืองพี่แล้วก็คันอื่นจอดหน้า
นั่นน่ะจอดนั่นได้หมด
คันสีเหลืองมาจอดตรงนี้นะ
พี่เข้านี่
เข้าผมได้ครับ
บอก
เข้าตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่เข้ามานี่
เรื่องผ้าพวกหัวนะจับของไว้
เพราะน้ำอยู่นั้น
เดี๋ยวหลวงตามาค่อยอธิษฐานค่อยพนมมือสาธุนะ หลวงตาไปรับปัจจัยนะครับ
ยานี่ใส่ปัจจัยนะครับ
แม่ตั้งนี่
โอ้โห นะครับบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวหลวงตาจะมานั่ง แวะพักเท้านะครับที่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับบ้านนี้ บ้านเลขที่เท่าไหร่เอ่ย บ้านเลขที่เท่าไหร่ ต้องถามเจ้าของบ้านนะครับ พี่อาร์ตเดี๋ยวเข้าเลี้ยวซ้ายเข้ามา หน้าบ้านจะมาจอดตรงนี้ตรงที่ผมอยู่เนี่ย เดี๋ยวตีวงเข้ามาเลยเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ฮะ ที่เคลียร์เสื่อหน่อยเดี๋ยวให้รถเข้ามาเคลียร์เสื่อ ตีวงหน่อยเด้อพ่อ เคลียร์